สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีธนูนะ ประจำเดือนมกราคม สองห้าหกแปด เนาะ ปีใหม่ฟ้าใหม่นะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ สามารถรับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะคะ ขอบคุณสำหรับ ทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ค่ะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ มาดูกันดีกว่า คนลัคนาราศีธนู ปีใหม่ฟ้าใหม่มกรานี้ คุณจะมีเรื่องราวดีๆอะไรบ้างไหม หนึ่งถ้วย <coughs> ห้าถ้วย เออ ห้าถ้วย ห้าไม้เท้า Nine of Swords หกไม้เท้า มา เจ็ดดาบ ปัญหาที่มันอินุงตุงนางมาในอดีตนะคะ การแย่งชิงกัน โดยเฉพาะในเรื่องของความรักก็ดี การงานก็ดี เหมือนคุณอยู่ในศึก ศึกสมรภูมิ อยู่ในสงครามเล็กๆเนาะ ความรักก็ต้องแบบอีนุงตุงนางมากมากนะ มีแต่คนเบียดเบียน มีแต่คนแย่งชิงกัน ในเรื่องของการงานยิ่งแล้วใหญ่เลย เออ มีแต่คนใส่ร้ายใส่ความ มีแต่คนตอแหล มีแต่คนไม่จริงใจ มีแต่คนพร้อมที่จะแทงข้างหลังอะ มีแต่คนแบบแบ่งก๊กแบ่งเหล่าอะค่ะ ในการที่จะแบบช่วงชิงอะไรกันก็ไม่รู้ แต่คือมันก็คือสภาวะแวดล้อมไง แต่ตัวคุณเองมีหนึ่งถ้วยอะ คือไม่ว่า คนในองค์กร คนในครอบครัวคุณ เขาจะทะเลาะกัน เขาจะมีสงครามกัน ชีวิตคุณก็หลั่นล้านะคะ มีความสุข คือประมาณว่าฉันไม่เกี่ยว ฉันอยู่อย่างมีสุขมีสุข เอ่อ มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ บางครั้งเนี่ย ถ้าในองค์กรมันมีการทะเลาะกันแบ่งกลุ่มกันนะ แบบการเมืองมันเข้มข้นกว่าการเมืองประเทศไทยเงี้ย คุณก็เลือกที่จะอยู่เป็นกลางได้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องไป เอาตัวเองไปเข้าฝักฝ่ายใดฝักฝ่ายหนึ่งอะค่ะ ก็ทำงานของเราให้มันเต็มที่เนาะ อยู่ให้มันมีความสุขนะคะ และชีวิตคุณก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ คือคุณไม่สนใจหรอกค่ะ ใครจะตีกันหัวแตก ก็ <laughs> เรื่องของเขาอะ เอ่อ หนึ่งถ้วยในเดือนนี้คุณจะได้พบชีวิตใหม่ๆของคุณนะ เออ ใครจะเป็นยังไงสภาวะแวดล้อมคุณไม่สนใจเนี่ย หกไม้เท้า การงานคุณก็ยังดียังมั่นคงอยู่ การงานคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ แต่มันก็มีคนอิจฉาคุณแหละค่ะ มีคนเอาคุณไปพูดในทางที่ไม่ดีอะ ในทางที่เบียดเบียนคุณ แต่ถามว่ามันกระทบอะไรคุณได้ไหม ก็ไม่อะค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่ง คุณอาจจะไม่ได้ไปใส่ใจเขาเหล่านั้นก็ได้เนาะ เอ่อ แม่บอกว่าคนที่ คนที่หลั่นล้า อยู่ในทุกสภาวะการได้ไม่เครียดไม่กังวลไปกับใครคนนั้นเป็นผู้ที่มีบุญนะคะคือเขาเป็นคนที่สามารถที่จะทำตัวเองให้มันมีความสุขอะค่ะไม่ทุกข์ไปกับสภาวะหรือคนรอบทิศไงเพราะในสังคมเนี่ยมันจะมีแต่ปัญหาของผู้คนมากมายที่มารวมกลุ่มกัน <laughs> ถ้าเราไปเครียดกับทุกๆปัญหาของคนนะมันจะอยู่ไม่มีความสุข เอ่อแต่คนน่ะเป็นคนที่ปล่อยวางได้เนี่ยใครจะตีกันนะเห็นปะใครจะใครจะนินทาใครจะอิจฉาใครจะตอแหลใครจะมุ่งร้ายใครจะทำศึกสงครามกันคุณก็หลั่นล้า <laughs> ดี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 นะคะดีแล้วล่ะค่ะเพราะยังไงชีวิตของคุณก็จะหลั่นล้านะคะแล้วคุณในเรื่องของความรักกับแม่หมอมองว่าคุณ คุณได้พบรักใหม่ไปแล้วนะ ถ้าบางคนยังไม่พบในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้พบรักใหม่ของคุณแหละค่ะ เอ่อฮะก่อนหน้านั้นคุณอาจจะมีรักที่ต้องไปช่วงชิงกับใคร ให้มันเหนื่อยเหนื่อยเนาะแต่สุดท้ายแล้วคนคนนั้นอาจจะไม่ใช่คู่ของคุณไงมันอาจจะเป็นแค่คู่จร คู่โซเมตอะค่ะไม่ใช่คู่ twin flame ของคุณไม่ใช่คู่ที่แบบ อธิษฐานข้ามภพข้ามชาติไงมันเหมือนอาจจะเป็นแค่บททดสอบจิตใจคุณก็ได้นะคะ ถ้ามันไม่ใช่คู่แท้ของคุณนะสู้ให้ตายยังไงมีปัญหายังไงที่สุดแล้วคุณก็ไม่ได้สุขสมหวัง แต่ในเดือนนี้มันเหมือนกับว่าคุณได้พบรักใหม่ของคุณนะรักใหม่ของคุณจริงๆหรือไม่ก็คุณก็อาจจะพบรักนั้นแล้วก็ได้ อืมแล้วก็เป็นรักที่คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องไปต่อสู้กับใครเขานะคะเพราะหกไม้เท้าที่สุดแล้วคุณก็กำชัยชนะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของความรักนะคะ ต่อให้ใครจะ เบียดเบียนคุณใส่ร้ายคุณแย่งชิงตำแหน่งยังไงตำแหน่งนั้นก็เป็นของคุณ <laughs> คุณจะได้มันมานะคะเออ ความรักต่อให้เขาจะแย่งชิงกันยังไงอะไรยังไงความรักนี้ก็เป็นของคุณคนคนนั้นก็เป็นของคุณอยู่ดีอืม แค่หนึ่งถ้วยมาแม่หมอก็ว่ากินขาดแล้วแหละ มันเหมือนคนได้รับชัยชนะ ได้รับความสุขทุกอย่างอะค่ะได้รับความสมบูรณ์ทุกอย่างสภาวะรอบทิศใครมันจะอีนงตรงนั้นยังไงค่ะมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับคุณนะคะ อืม ต่อดีกว่า หกดาบ อืม The High Priestess The Chariot สามถ้วย หนึ่งดาบจะตัดสินใจเรื่องอะไรเอ่ยอ่า อ่าเรื่องของไม่บอกว่าคุณมีเกณฑ์อาจจะได้ไปเที่ยวพักผ่อนกับคนรักของคุณนะคนรักของคุณน่าจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลเนาะ ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะเขามีเกณฑ์จะจะเดินทางมาหาคุณแล้วคุณมีเกณฑ์จะได้ไปเที่ยวพักผ่อน happy ending สุขสันต์กับเขานะคะ จะเป็นใครก็ไม่รู้แหละ แต่เขาเลือกที่คุณ และคุณก็พึงพอใจเขา และคุณทั้งสองคนก็จะไปออกเดทกันนะคะ อย่างมีความสุขหลั่นล้านะคะ การเงินการทองของคุณนี่โอเคนะ Nine of Pentacles แม่หมอว่าการเงินดีนะคะ สภาพคล่องดีนะคะ ไม่ได้ขัดสนอะไรนะ เอ คือแม่หมอว่าเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ตัดสินใจเลือกที่จะโยกย้ายถิ่นฐานไปกับคนรักหรือเปล่าเอ่ย มาเหมือนกับงานคุณก็มั่นคงดีแหละค่ะ การเงินคุณก็เสถียรดีแหละ แต่คุณอาจจะ อ่า คนรักของคุณอาจจะมาแล้วคุณอาจจะเลือกที่จะ อ่า ที่จะไปอยู่กับเขานะคะ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเขาก็ได้นะ อืม มันเป็นการตัดสินใจที่หนึ่งดาบอะ มันเหมือนกับ อืม ฉันจำจะต้องทิ้งตรงนี้ไปเพื่อไปเริ่มชีวิตใหม่นะคะ แต่ไปแล้วมันดีไหมแม่หมอก็ว่าดีนะ ก็ไม่ได้เสียอะไร Queen of Cup Queen of Wands นะคะ King of Swords สามเหรียญนะ มีแต่งานก็มีแต่เงินเงินเงิน The Fool อ่า ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เอ่อ ถ้าใครที่เขาเคย ถ้าบางคนนะ อยู่ในที่ทำงานแล้วเขากดดันคุณให้ต้องออกจากงาน คุณก็จะได้งานใหม่ที่ดีนะคะ ได้งานที่มั่นคง ก็อย่างที่บอกว่าถ้ามีใครอิจฉาใส่ร้ายคุณอะ ยังไงยังไงงานคุณก็ได้เลื่อนขั้น <laughs> นะคะ ได้เลื่อนขั้นสูงขึ้น แต่เหมือนแม่หมอว่าคุณจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับปัญหา ปัญหาในองค์กรหรือปัญหาในครอบครัวที่มันมีแต่ปัญหาจุกจิกทุกวันอะ มันน่าเบื่อเนาะ แล้วคุณก็กำลังรอคอยคนรักของคุณมาปลดปล่อยชีวิตคุณนะคะ ให้คุณมีอิสระ ให้หลุดพ้นจากตรงเนี้ย บางทีคุณทำงานเหนื่อยเหนื่อย มันเหมือนกับโดนเบียดเบียนงานอะ คนอื่นโยนงานหนักๆมาให้คุณ ให้คุณทำงานแบบหามรุ่มหามค่ำไม่มีเวลาจะพักผ่อนนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าคน คนเจ้าเล่ห์ คนนิสัยไม่ดี คนเบียดเบียนคุณนะ เจ็ดดาบอะ แบบโยนงานหนักๆให้คุณ แล้วตัวเขาเองก็ไปชิวๆหลั่นล้านะ คุณไปเจอเจอสภาวะแบบนี้มาตลอดหรือเปล่าเอ่ย คุณก็เลยรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ เบื่อหน่ายมาก แล้วคุณก็รอคอย รอคอยคนรักของคุณจากต่างถิ่นแดนไกลมา มาที่จะนำพาคุณออกจากจุดนี้ ออกไปมีชีวิตใหม่ที่มันหลั่นล้านะคะ ไม่ต้องอยู่กับกลุ่มคนอะไรแบบเนี้ย อืม แต่ถามว่าจริงๆแล้วกลุ่มคนที่เขาเบียดเบียนคุณน่ะ ตัวคุณเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ คุณก็อยู่อย่างมีความสุขได้ คุณก็มีงานมีเงินที่มั่นคงได้นะคะ เพียงแต่ว่าคุณรู้สึกเหนื่อยและเบื่อหน่ายกับสภาวะแบบเนี้ย มันเหมือนกับเราไปอยู่ตรงกลางแล้วสองฝ่ายมันสู้กันตึ้งตึ้งตั้งตั้งยิงขีปนาวุธไปมาแล้วคุณก็อยู่ตรงกลาง <laughs> คุณก็รู้สึกเบื่อมากเลยเมื่อไหร่จะหยุดยิงกันอะไรอย่างเงี้ย ใครสักคนก็ได้พาฉันออกจากตรงนี้เถอะนะ แล้วใครจะยิงก็ยิงกันไปนะ ประมาณนั้นนะคะ ชีวิตคุณเนี่ยมันเป็นแบบนี้ เอ่อ แล้วถามว่าคนคนนี้จะมาปลดปล่อยคุณใช่ไหม ใช่ค่ะ สิ่งที่คุณรอคอยเนี่ยคุณจะสุขสมหวังบางคนอาจจะรองานใหม่ ฉันจะสมัครงานใหม่ฉันไม่อยู่ตรงนี้แล้วฉันเบื่อเหลือเกินการทะเลาะกันการใส่ความกันอยู่อย่างเงี้ย เออในที่สุดแล้วถามว่างานใหม่ที่คุณรอคอยเนี่ยได้ไหมได้แต่งานใหม่ของคุณจะต้องไป ไปต่างถิ่นแดนไกลนะคะโยกย้ายไปต่างถิ่นแดนไกลแล้วคุณก็จะได้งานใหม่ที่มันอ่ะเดอะฟูลแหละค่ะหลั่นล้าแหละถามว่างานใหม่เนี่ยเงินดีไหมเงินดีเงินก็ยังคงดีอยู่นะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ทำงานประจำทำงานธุรกิจส่วนตัว คุณอาจจะไปเจอเจอ <laughs> คู่แข่งขันน่ะที่มันเจ้าเล่ห์นะคู่แข่งขันที่มันหาเรื่องคุณตลอดเวลาเพราะเขา อิจฉาและหมั่นไส้คุณนะคะอืมแต่ถามว่าธุรกิจคุณมั่นคงดีไหมแม่หมอก็ว่ามันมั่นมั่นคงดีนะคะ หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์โยกย้าย ที่ทำงานใหม่ธุรกิจใหม่ไปอยู่ที่อื่นใหม่นะคะงานคุณก็ยังคงมั่นคงอยู่นะคะการเงินก็ยังดีอยู่ อ่าหลายๆคนอาจจะเล่น เอ่อเล่นหุ้น เทรดทองเทรดหุ้นอ่าเล่นเหรียญบิตคอยอะไรต่างๆนะเดือนมกรานี้คุณจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำมานะคะบางคนเล่นแชร์เล่นอะไรก็แล้วแต่พอสามเหลี่ยมกับ Nine of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย เออคุณจะได้เงินมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้แบบสบายๆได้แบบมาเรื่อยๆนะคะ อ่าเอาเป็นว่าไม่ว่างานคุณจะอยู่ที่เดิม หรือว่างานคุณจะอยู่ที่ใหม่คุณจะได้ขยับขั้นงานที่สูงขึ้น การเงินดีขึ้นนะคะ แล้วมีเกณฑ์ที่จะไปต่างถิ่นแดนไกลนะคะอาจจะ ต่างจังหวัดต่างภูมิภาคหรือไม่ก็ ต่างประเทศก็ได้นะคะเป็นงานที่มั่นคง แต่ถ้าไม่ใช่ว่าตัวคุณจะเปลี่ยนงานจะย้ายที่อยู่เองรอคอยคนรักมานานแล้วเนี่ยเพื่อให้คุณหลุดพ้นจากสภาวะ <laughs> คนที่มันตุ้มๆตั้มๆกันตลอดเวลาเนี่ยแน่นอนที่สุดนะคะเขาจะเดินทางมาหาคุณมารับคุณไปมีชีวิตใหม่ที่มันหลั่นล้านะคะ และที่สำคัญเขาน่าจะเป็นคนที่มีงานที่มั่นคงนะคะมีการทำธุรกิจมีการเล่นหุ้นหรืออะไรสักอย่างหนึ่งคือมีเงินมีทองที่มั่นคงนะคะที่จะดูแลคุณได้อย่างสุขสบายละค่ะ บางคนอาจจะเจอคนรักที่เป็นแบบเมียน้อยเมียเก็บสามีน้อยสามีเก็บก็ได้นะคะ แต่ถามว่าถ้าคุณเลือกที่จะอยู่กับเขาได้ไหมก็เลือกที่จะอยู่ได้ แล้วก็อยู่ที่ตัวคุณเลือกนะคะถ้ามันผิดศีลแล้วคุณไม่อยากจะอยู่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะธุรกิจงานเงินของคุณคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง อ่านะอันนี้คุณสามารถที่จะเลือกเองได้ แต่ถ้าเขามีปัญหาเรื่องอีนงตรงนางในเรื่องสามคนสามเราสี่ห้าเจ็ดแปดคนในที่สุดแล้วคุณยืนหนึ่งนะคะคุณเป็นบุคคลที่เขาเลือกนะ พูดง่ายๆเป็นผู้กำชัยชนะตั้งแต่ต้นนะคะชีวิตในเดือนนี้คุณจะได้มีมีชีวิตที่อิสระเสียที นะ หลุดพ้นจากคนที่มัน มัน มันอะไรก็ไม่รู้อีนงตรงนางไปหมดเลยค่ะ งานดีเงินดีได้ชีวิตใหม่ที่ ที่หลั่นล้านะคะที่ได้ดังใจหวังนะอีกสักหน่อยนึงละกันเนาะ อุ้ย The Sun มาใบหนึ่งพอ ชีวิตในเดือนมกราคมนี้คุณจะได้พบกับชีวิตใหม่ คุณจะได้เงินทองจากธุรกิจที่คุณลงทุนหรือจากคู่ครองของคุณทำให้คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงเด่นดังนะคะมีความรักที่สุดสมหวังในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความชีวิตเปิดเปิดใหม่อะฟ้าใหม่ชีวิตใหม่นะคะสมกับปีใหม่ของคุณ The Sun ความเจริญรุ่งเรืองความมั่นคงความสุขสมหวังทั้งในเรื่องของการงานธุรกิจและความรักและสุขภาพได้มาเต็มร้อยนะคะใครที่ทำเกี่ยวกับ บันเทิงการบันเทิง ดารา นักร้องนักแสดงศิลปะ art art ติดติดหรือการโชว์ผลงานนวัตกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะบนโลกโซเชียลของคุณอะ คุณจะได้รับชื่อเสียง เด่นดัง โกอินเตอร์เลยค่ะได้โกอินเตอร์หรือคุณอาจจะได้คู่ที่ร่ำรวยมั่งคั่งนะคะมีชื่อเสียงเด่งดังนะคะมาเป็นคู่ของคุณนะหรือบางคนอาจจะได้ขยับหน้าที่การงานขึ้นไปสู่ระดับสูงๆเลยก็ได้นะคะเป็นผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะหรือเป็นผู้จัดการระดับสูงๆอ่ะ นะตำแหน่งอธิบดีกรมอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะนะ เอาไปว่างานดีเงินดี ความรักดีได้ชีวิตที่ปลอดโปร่งสมดังใจหวังนะคะชีวิต ไปสู่ความเป็น The Sun นี้ค่อนข้างจะลงยากอะถ้าคนเป็น The Sun แล้วนะมันเหมือนชีวิตเป็นคนเป็นซุปเปอร์สตาร์ ซุปตาร์เขาเรียกซุปตาร์ใช่ป่ะคนเป็นซุปตาร์เนี่ยยากที่จะลงได้นะเป็นซุปตาร์เหมือนเบิร์ดธงชัยลิซ่าอย่างเงี้ยมันก็เป็นซุปตาร์อยู่อย่างนั้นอะ เนี่ยชีวิตคุณจะเจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วคุณก็จะเจริญรุ่งเรืองได้ไปตลอดด้วยเนาะโอเคแหละดังนั้นคุณไม่ต้องไปกังวลอะไรนะคะใครจะอินงตรงนั้นก็เรื่องของเขาไปนะคะรอรับฟ้าใหม่ชีวิตใหม่ที่รุ่งเรืองของคุณดีกว่าค่ะเออ โอเคสุขสมหวังตามนี้นะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ